อันนี้เป็น Attitude Mom Galaxy วันนะคะ ใช้ตั้งแต่ปั๊มให้พี่ เจ โอ เลย ตอนน้องเจย่าเขาก็มีออก Galaxy ทู มา และล่าสุดที่เห็นกันนะคะก็คือ Galaxy ทรี ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จอยก็จะมา unbox ตัวนี้เลย สวยโดดเด่นมาก packaging ก็คือจึ้งแล้ว ก็จะมีแผ่นป้ายสแกน คิว อาร์ code นะคะ อันนี้คือสามารถดูข้อมูลแล้วก็กรอกใบรับประกันได้เลยนะคะ ผ่านทาง คิว อาร์ code นี้ค่ะสะดวกมาก หุยสวยมาก ตัวข้างหน้าเขานะคะก็จะเป็นกระจกดีไซน์ที่เพิ่มเข้ามานะคะ คล้ายๆกับรุ่น Mirror Light เลยนะคะ ที่มีความกระจกแม่จอยชอบตรงนี้มาก จุดสังเกตอีกอย่างนะคะ คือรุ่น Galaxy เนี่ยเป็นรุ่นที่ทำงาน สอง มอเตอร์ใช่ไหมคะ แต่ตัวใหม่ล่าสุดของเขา Galaxy ทรี เนี่ยเขาจะมีการแยกการทำงาน สอง มอเตอร์แบบชัดเจน โดยที่ Galaxy ทู นะคะ ประเภทมอเตอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบ Double Air Pump ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Nano Air Pump แล้ว คือจะมีความนุ่มละมุนมาก แต่ก่อนที่เราจะไปดูฟังก์ชันของเจ้า Galaxy ทรี นะคะ เราจะมาดูกันว่าข้างในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือเครื่องปั๊มนมค่ะ นี่และตัวนี้นะคะเฮ้ยมัน work จริง ต่อไปนี้ไม่ต้องนั่งหลังขดหลังแข็งปั๊มนมแล้วนะคะ กรวยปั๊มนมที่เราสามารถนอนปั๊มนมได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบไม่ไหลหกนะคะ ขวดเป็นขนาด หก ออนซ์นะคะ โอ้หรูหรามาก อุปกรณ์ข้างในคือจัดเต็มมากค่ะแม่ นอกจากกรวยปั๊มนมที่สามารถนอนปั๊มได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เขายังมีกรวยปั๊มนมจุดเด่นของ Attitude Mom เลย สามารถเอนปั๊มได้ สี่สิบห้า องศา กรวยปั๊มนมซิลิโคนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้คือคุ้นเคยกันมากๆ ขนาดที่เขาให้มาจะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือเป็นขนาดไซส์มาตรฐาน สามารถซื้อแยกได้รอบนี้นะคะ เขามีกรวยพลาสติกให้ด้วยค่ะ ขนาด ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร เหมือนกันนะ จุกนมสองอันค่ะ ปั๊มเสร็จลูกก็ดื่มได้เลย ดูดีมาก ฐานรองกรวยปั๊มนมนะคะ สองอันสามารถรองได้แบบนี้ค่ะ สายปั๊มนมก็ให้มาสองข้างนะคะ เพราะว่าเขาแบ่งการทำงานสองมอเตอร์เนาะ และสายชาร์จ Type C ค่ะ มาทั้งแบบชาร์จไฟบ้านนะคะ แล้วก็ power bank เลย มีใครสังเกตไหมคะว่า Attitude Mom Galaxy ทู เนี่ยเขาจะมีปุ่มเปิดปิดแค่ตัวเดียว แต่การแยกการทำงาน สอง มอเตอร์ของเขานะคะ สามารถทำให้เราสวิชโหมดไปซ้ายขวาได้ แต่ใน Attitude Mom Galaxy ทรี นะคะ เขาจะมีปุ่มเปิดปิดทั้งสองฝั่งเลย เป็นการแยกการทำงานสองฝั่งอย่างชัดเจนค่ะ ถ้าเราอยากจะทำงานพร้อมกันนะคะ สามารถกดพร้อมกันได้เลย นอกจากนี้มีใครสังเกตเห็นปุ่ม pause ไหมคะ เขาสามารถ pause การทำงานได้ ห้า นาที เหมือนในรุ่น Little Plus เลย สามารถเสียบสายปั๊มนมได้ตรงนี้นะคะ และโหมดการทำงานนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ มีด้วยกัน ห้า โหมดนั่นก็คือ
Massage Mode โหมดนวดกระตุ้นน้ำนม โหมด ทู in วัน จะเป็นการนวดกระตุ้นน้ำนม แปด ครั้งและดูดน้ำนม หนึ่ง ครั้งค่ะ Double Frequency Mode สำหรับรีดน้ำนมให้เกลี้ยงเต้า ในเครื่องปั๊มนม Attitude Mom มี Sprint Mode ด้วยนะคะ หรือโหมดปั่นจี๊ดค่ะ Expression Mode โหมดดูดน้ำนม และแต่ละโหมดก็สามารถปรับระดับความแรงได้ด้วยค่ะ
ในส่วนของกรวยปั๊มนมแบบเอนปั๊มได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตัวนี้นะคะ แม่จอยใช้แล้ว work มากๆ คือสามารถนอนปั๊มได้จริงๆ โดยที่ไม่หกเลย
ขนาดกรวยที่เขาให้มาจะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งสามารถซื้อเพิ่มได้ถ้าเกิดคุณแม่นี่มีขนาดหัวนมที่ไม่เท่ากับ ยี่สิบสี่ ใส่สายไปตรงนี้เลย แล้วเราก็เอาตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปในเสื้อในค่ะ นอนราบไปได้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คือ work มากสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องปั๊มนมที่ครบจบในเครื่องเดียวนะคะ แม่จอยก็อยากแนะนำนี่เลยค่ะ Attitudemom Galaxy ทรี